สำหรับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาอำเภอภูหลวง ได้มา ที่วัด ห้วยไคร้ รู้สึกว่าบรรยากาศดีมากที่ภูหลวง วัดห้วยไคร้แห่งนี้ ซึ่งก็ได้ มีโอกาสมาก็มาแวะพระอาจารย์วินยู ซึ่งท่านก็เป็นพระ องค์หนึ่งที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็บรรยากาศดีมากสำหรับอำเภอภูหลวง ที่วัด ห้วยไคร้พาชมบรรยากาศ สำหรับหน้าหนาวบรรยากาศวัดนี้ก็บรรยากาศดีมาก สำหรับค่ำคืนนี้ ตื่นมาก็ได้เดินชมบรรยากาศวิวทิวทัศน์ ที่วัดห้วยไคร้แห่งนี้ ขึ้นอะไรไอ้ วิ่งหน้าตั้งเลยตื่นอะไร ชมครับบรรยากาศ วัดห้วยไคร้อำเภอภูหลวงแห่งนี้ นี่ก็เป็นศาลา บรรยากาศดีมากครับ สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วก็ได้กางเต็นท์ รอบศาลานี้มีลานรอบศาลาก็กางเต็นท์ ชมดาวในยามค่ำคืน ที่วัดนี้ ถ้าฟ้าไม่ครึ้มเมฆไม่มากมาย จะได้ชมดาวมากมายสวยงามมาก ช่วงนี้รู้สึกว่าดอกไม้ ออกสวยงามมาก นี่ซึ่งเป็นศาลา รอบศาลาก็เป็นลานกว้างขวาง สำหรับยามค่ำคืนในดาวเยอะมาก ถ้ามานอน ชมที่วัดแห่งนี้ ดอกไม้สวยงามมาก สำหรับเช้านี้ก็ รู้สึกว่าจะมีฝน เริ่มจะรินลงมา ท้องฟ้าครึ้ม นี่ครับพามาชมบรรยากาศ ที่อำเภอภูหลวง วัดป่าห้วยไคร้ นี่ศาลา ก็สวยงาม สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาเราก็มาพักที่นี่กับพระอาจารย์บรรยู ก็ไม่ได้ขึ้นนอนบนศาลา ก็กางเต็นท์นอน ตามลานรอบศาลา เพราะจะได้ชมดาวด้วย ครับสำหรับวันนี้ พามาชมภาพบรรยากาศที่วัด ห้วยไคร้อำเภอภูหลวง